แล้วก็เอาบุญให้แม่หมดเลยนะ งวดนี้ขอตรงๆ3ตัว เพี้ยเพี้ย งวดที่แล้วหงายหลังกันทั้งบาง งวดนี้ขอแบบ3ตัวเพี้ยเพี้ย
เราเลือดนักสู้นะแม่บอก คือบอกว่าไงนะ
ปล่อยปลา เงินค่า
กี่บาท
2,000
2,000เท่าไหร่มันต้องมีเศษดิ
1,990 บาท
โอ้ย990
เดี๋ยวงวดหน้า
งวดหน้า